ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ตอนนี้กระแส อี วี ก็กำลังมาแรงเลยนะคะ จากการที่รัฐบาลออกมาสนับสนุนทั้งให้ส่วนลด ทั้งให้ บี โอ ไอ แล้วก็มีข่าว บี วาย ดี มาตั้งโรงงานในประเทศไทยนะคะ วันนี้เราก็เลยคัดเลือกหุ้นที่มีความเกี่ยวข้องกับ อี วี มาทั้งหมด สี่ ตัวนะคะ เริ่มกันที่ตัวแรกนะคะ เอ เอส นะคะ เราแนะนำซื้อราคาเป้าหมาย สี่สิบ บาทค่ะ ถ้าเกิดถามว่ามีผู้ผลิตรถ อี วี ของจีนมาตั้งโรงงานในไทย ใครจะได้ประโยชน์แนะน่าซื้อมากที่สุดนะคะ เราแนะนำเป็น เอ เอส นะคะ เพราะว่า เอ เอส เนี่ยมีโรงงานในจีนอยู่แล้ว มีรู้จักกับผู้ผลิต อี วี ในจีนอยู่แล้ว แล้วก็ข่าวประชาชาติล่าสุดเนี่ยก็คือว่าที่จะมีการจัดตั้งสมาคมผู้ผลิตรถจีนเนี่ย ก็มีข่าวว่า เอ เอส เองก็ได้รับคำเชิญไปด้วยนะคะ นอกจากนี้เนี่ย เอ เอส มีมีออเดอร์ใหม่จาก Ford ซึ่งปีนี้เริ่มส่งในประเทศไทย เราเลยมองว่ากำไรจะโต สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปีหน้าเนี่ยออเดอร์นี้จะเริ่มส่งไปเซาท์แอฟริกากับอาร์เจนตินาด้วย ก็มองว่าจะโตได้ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต่อมาเป็น แซท นะคะ เราแนะนำซื้อเก็งกำไรราคาเป้าหมาย ยี่สิบสามบาทห้าสิบ สตางค์ค่ะ โดยที่ แซท เนี่ยจะอยู่ในตลาดไทยนะคะ จะทำให้ครึ่งหลังเนี่ยมีความเสี่ยงน้อยกว่า เอ เอส นะคะ เป็นเพราะว่าในต่างประเทศเนี่ยมีความเสี่ยงจาก recession มากกว่านะคะ ซึ่งปีหน้าเนี่ยเรามองว่า แซท จะโตได้ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นเพราะว่าออเดอร์ใหม่เนี่ยจะเข้ามาเต็มปีนะคะ แล้วก็ แซท เนี่ยยังมี upside จากการจัดตั้ง เจ วี กับ ชอน อี ของไต้หวันนะคะ เพื่อทำ อี วี Bus ซึ่งคาดว่าน่าจะเริ่มส่งมอบได้ไตรมาสสี่ค่ะ ต่อมาที่ Forth นะคะ เราแนะนำซื้อราคาเป้าหมาย เจ็ดสิบสอง บาทค่ะ ตอนนี้ Forth เนี่ยกำลังพัฒนาที่ชาร์จ อี วี อยู่นะคะ ซึ่งเราก็มองว่าเหมือนกับเต่าบินตอนเพิ่งเริ่มแรก ตอนนู้นปี หนึ่งห้า เนี่ยนะคะ ก็เริ่มมาแบบเงียบๆ แล้วก็เพิ่งจะมา ดังในปีนี้อะนะคะ ก็คิดว่าที่ชาร์จ อี วี เองก็จะมาแบบนั้นเหมือนกันเมื่อในไทยอ่ะการเข้ามาของ อี วี ได้ถึงจุดหนึ่งอะนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย ก็จะมีเต่าบินเป็น story ดันราคาหุ้นแล้วก็ดันกำไรไปก่อนนะคะ ซึ่งเต่าบินเนี่ยพอขยายโรงงานแล้วอ่ะจากตอนนี้มีเครื่องทั้งหมด สามพัน เครื่อง เราคาดว่าจะขึ้นไปเป็น หกพัน เครื่องได้ในสิ้นปีนี้นะคะ ทำให้เราคาดว่าครึ่งหลังเนี่ยกำไรจะโตได้ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ half on half นะคะ แล้วก็ปีหน้าจะโตได้ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต่อมาที่ Next นะคะ เราแนะนำซื้อราคา ยี่สิบสี่ บาทค่ะ ซึ่ง Next เนี่ยโรงงานเนี่ยจะส่งมอบได้ไตรมาสสามเนี้ยจะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ คันนะคะ แล้วก็จะกำไรเป็นครั้งแรกในรอบ ห้า ปีในไตรมาสสามนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ในทั้งปีนี้คาดว่าจะส่งได้ หนึ่งพัน คัน ส่วนปีหน้าเนี่ยพอโรงงานเปิดได้เต็มปีคาดว่าจะได้ ห้าพัน คันเป็นอย่างน้อยนะคะ ซึ่งตอนนี้มีออเดอร์มารองรับแล้ว สามพัน คันค่ะ กำไรปีหน้าเนี่ยเราคาดว่าจะโตได้ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สรุปก็คือเราวันนี้เรามาแนะนำหุ้น อี วี ทั้งหมด สี่ ตัวนะคะ มี ที่ชอบที่สุดจะเป็น Forth กับ Next นะคะ แนะนำซื้อ สอง ตัว แล้วก็เป็น เอ เอส แนะนำซื้อ แล้วก็เป็น แซท แนะนำซื้อเก็งกำไรค่ะ